กันนะพี่นายก็คือเหมือนพี่นายอย่างเงี้ย
สบายดีทุกคนเอ้ยมีคนคิดถึงคิดฮอดกับบ่เนาะ
รุ่นพี่นายนะ service นะ มันเคลียร์จาน อะไรนะของเล่นในทับลูกเอาออกยกจานให้
สบายดีทุกคนเอฟ ซี ใหม่เอฟ ซี เก่า เอฟ ซีสาวนาทุกทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ
ยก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 แล้วเก็บแล้วเคลียร์ไปให้สลิดแล้วให้สลิดใส่โต๊ะ
ส่งข่าวไปหาหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ไหมแล้วสลิดเอาลงโต๊ะแต่สลิดก็เอาจาน
ยังอยู่ดีมีแห้งยังคิดฮอดคือเก่าคือเดิม <laughs> นี่มื้อนี้มาในเบอร์สีม่วง
เขาจะวิ่งออก ที่น้ำหนักนะพี่นายยกสองแขนสองขาไปเสิร์ฟแล้วก็ยกกลับ แล้วเรื่องนี้ตลอดรุ่นพี่นายก็คือแบบ
มื้อนี้สิมาชวน
ไม่ได้ทิ้งพวกพี่หรอกแต่ว่า พี่นายบนบนรถบนคอมันเยอะใช่ไหม
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอฟซีสาวบ้านนาเนาะ
งานข้างนอกมันเยอะงานกิจกรรมมันเยอะ
อวยพรวันเกิดให้เอ็มมี
แต่ไม่เค่ยทิ้งให้พวกพี่เจ็บใจ
เนาะ ครบรอบหนึ่งปี
แกจะวิ่งวิ่งเอามาวางเคลียร์เคลียร์แล้วยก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 ไว้นาทีแล้วก็ลงไปไปต่อ
ที่น้องจอยลงมาเที่ยวนั้นนะ ที่น้องจอยลงมานะพี่น้องครบรอบหนึ่งปีที่น้องจอยลงมา
ก็จะเสียสละคนหนึ่งอะพี่นายก็จะคุยกัน สิบนาทีห้านาทีก็มาที่นาย
ไป ฉลองวันเกิดเอ็มมี่เลี้ยงวันเกิดอยู่วัน
ก็จะออกมาเสิร์ฟ
เฮียงเนาะ ชาบูเลี้ยงชาบูตอนนั้นเนาะ ที่ คลิปซาบนาเคย อันนี้ลงไว้เนาะพี่น้องเนาะ
เขาไม่ได้อธิบาย
ที่เขาบอกว่า
คือเราเราอยู่มา
พาน้องจอยไปขาย
ก็ไม่มีแบบ
<laughs> บอกแล้วก็คิดหอดน้องจอยนะ
มาก
จริงๆแล้วเมื่อน่ะนะ ไปกับเอมมี่นะเพิ่นว่าโอ้ยนัดผู้ชายมาให้หลาน
แต่
แต่ <laughs> ยังว่า ตอนนั้นอุ้ย
พอมา กลับมาใหม่ๆแล้วรุ่น
ผ่าน คำเว้านั้นเกือบบ่อยากได้เด้พี่น้อง
พวกพี่ก็ไม่กล้าเลยแบบ
พอมาทุกมื้อนี่กะ
เออมันเกรงหัวมันไม่เป็นระบบ
ขำๆชิวๆเนาะ
ใช่ไหมเรา
ที่เพิ่นบอกว่า
รุ่นเราอ่ะมัน
พาหลานลงมาขาย
เดียวใช่ไหม
<laughs> พาหลานลงมาอัน
แล้วบ่ายสองก็ต้องเบรกนะ สิบนาทีสิบนาทีก็ต้อง
นัดผู้ชายมาให้หลานเพิ่นเนาะแท้กะ
แต่เคลียร์งานข้างหลัง
เอ็มมี่เนาะเอ็มมี่ร้านของ
แต่ทีนี้ใช้มาช่วย
รัดจังเนาะ
ทีนี้ทอดแล้วก็ร้อน
เราไปฉลองวันเกิดแล้วชวนไปเลี้ยงซาบูตอนนั้นปีกายนี้ <laughs> มื้อนี้ตอน
อืม
ตอนนั้นนะ เป็นวันเกิดเอ็มมี่เอ็มมี่พาไปเลี้ยง
ไม่ตอนตอนตอนนั้นตอนเรา
แล้วก็มีเรื่องเล่าอย่างดราม่าเข้ามาใน YouTube ซาบนาเนาะพี่น้องเนาะ
ที่เข้าไปแล้วเราก็
โอ้ยทำใจเกือบบ่ได้เนาะ
บอกเวลา
เขาด่ากันสนั่นเลย
เวลาเราไม่ได้เคลียร์ใช่ไหมเราก็จับได้ไม่ได้
พะใหญ่อันนั้นแล้วเขียนมาด่าข่อยสนั่นเลย
ก็
<laughs> ข่อยรับบ่ได้เลย
ร้าน ร้านเด็กเอาสั่งทุกอย่าง
มันผ่านจุดนั้นมาแล้วก็โอ้พี่น้องเอ้ยชิวซุมื้อนี่แบบว่า คนหับ
พี่นายก็ไม่ก็ไม่เป็นเรื่องเป็นราว
เพิ่นอยากเว้าหยังก็สร้างเพิ่นบ่ฮู้จักเฮาดีเนาะ
นะบางทีแบบเฮ้ยเขา
แต่มื้อนี้สิมาชวนพี่น้องอวยพรวันเกิดให้เอ็มมี่มื้อนี้เป็นวันเกิดของเอ็มมี่เนาะพี่น้องเนาะมาอวยพรวันเกิดนำกัน
เหมือนโดนด่า
ว่ามื้อนี้ว่าสิเซอร์ไพรส์เอ็มมี่แต่ว่า
พูดอะไร
บ่ฮู้สิสำเร็จบ่
ก็บอกอยู่
มื้อนี้เอ็มมี่ก็มีปัญหาเรื่องงาน
ทาอยู่อะไร มันก็เลยบอกว่าจะเอา
จักเป็นแนวใด
อะไรเงี้ย
ยังบ่ทันได้ถามข่าวอยู่
อื่นได้นี่มันบอก ทำไม
น้ำตาซึมมาพี่น้องเฮ็ดงานจักเป็นแนวใด
ถามถามคนอื่นได้ว่า
ซุมื้อนี้งานก็มีปัญหาหลาย
พี่นายก็ได้พี่นายแบบ อะไรก็ได้ไม่ต้องอะไรก็ลองดู
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งว่า สิเป็นแนวใด เดี๋ยวจะบนาสิเฮ็ดกับข้าว <laughs> เลิกเลยเดี๋ยวนี้พี่น้องเลย เดี๋ยวสิตำแตงสู่เอ็มมี่กินสลองวันเกิดให้เอ็มมี่ แม่นว่าส่วนกินข้าวอะไรพี่น้อง มาอวยพรวันเกิดให้เอ็มมี่นี่เด้อพี่น้องเด้อ
เออพี่ไม่
สันวันดีเนาะเก้ามิถุนายนเนาะพี่น้องเนาะวันเกิดเอ็มมี่ปีกายนี่น้องจ้อยได้มากินเค้กเดี๋ยวปีกายนี่เนาะปีนี้บ่ได้กินน้องจ้อยเดี๋ยวน่าจะเป็นคนกินเผื่อกินแทน
ของ
<laughs> โอ้ยตายเลยข้าเจ้าแห่งก็บอกสาวปองเอ้ยเจ้าจะกิน มันอ้วน
ตั้งตา
<laughs> มันอดบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามันก็มันมันเหมือนมันไม่สำรวจ
ถ้าเบิงถ้าเบิงว่าสิเป็นอะไรเนาะพี่น้องเนาะ รอติดตามชมตอนต่อไปเนาะพี่น้อง <laughs> เก้ามิถุนายน มือสันวันดีมือนี้วันเกิดเอมมี่
เราก็อยาก แต่ทำไม
มาอวยพรให้นางกันเนาะ
อยู่ที่ตัวบุคคลอ่ะเหมือนไอ้ป้อมเนี่ย
ผงนัวลงไปพี่น้อง ปลาแดก ปลาร้า ปลาทองคำสูตรนัว แซ่บพี่น้องเอ้ยตำอันนี้แซ่บแซ่บ ใส่ลงไปนัวนัว น้ำลายแตกบอพี่น้อง อืมยั่ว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  แล้วมีสูตรเด็ดเคล็ดลับมื้อนี้กุ้งสดเนาะน้ำแตงกุ้งสด ที่เราเตรียมไว้แล้วเนาะ เรียกเขามาแล้วเหรอ
วันที่เก้ามิถุนาใช่ปะ
ใช่ จำผิดฟันปะสิวะ <laughs> ตลกนะเนาะ จำถูกใช่ไหม
อืมสามสิบนะวันเกิดแม่มัน กูเห็นในไลน์เว็บเลย
ตำแตงพี่น้องวันเกิดเอ็มมี่มื้อนี้เนาะมาฉลองวันเกิดเอ็มมี่นำกันเด้อพี่น้อง ตำแตงสู่เอ็มมี่กิน
พี่เสียไว้เซอร์ไพรส์พี่น้อง เบิ่ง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 
บ่เห็น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องขอสักเนี่ย น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ี่ นี่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
นี่
เห็นอยู่บ่
เห็นบ่พี่น้องวันเกิดบ่มีหยังให้หลานพี่น้อง นี่แหละ ให้เพิ่นอันหนึงเนาะเดี๋ยวจักหน่อยสิตัวเพิ่นมา
เซอร์ไพรส์วันเกิดเอ็มมี่เนาะเนี่ยถ้าเบิ่งว่าสิสำเร็จบ่สำเร็จ ห้องมาโลด ตำแตงจะเสร็จแล้ว คิดว่านะ กินตำแตงพี่น้องเอ้ยวันเกิดเอ็มมี่ปีนี้ บ่ได้กินชาบูเศรษฐกิจบ่ดี <laughs> ปีกายนี่ไปกินชาบูเอ็มมี่เลี้ยงชาบูปีกาย ปีนี้ กินตำแตงไปก่อน เป็นยังไงพี่น้องหน้าตาโอเคบ่ ผ่านบ่ น้ำลายแตก
ไวไว้หิวแล้ว <laughs> น้ำจีนน้ำมาอยู่บ่
กินอยู่ตลอด ข้าวอยู่ข้างหลัง ชิมป่ะ
โอ้ยน้ำลายแตกนี่ใส่อันนี้ให้เอาน้ำในนี่เขามักใส่นี่
อืมแซ่บ
ใส่อันนี้นี่ใส่
เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า มาเด้อมาเด้อ แบบเร่งด่วนมื้อนี้เนาะ ขูดโคกอ่ะพี่น้อง เป็นไงนะพี่น้องหน้าตาใช่ได้บ่ อือหือ
อย่าตายมารัดจังเด้อบ่พร้อม
แซ่บเป็นแซ่บ
โอ้ย กุ้งไหมมา
ตำแตงกุ้งสดมาพี่น้องมาฉลองวันเกิดเอ็มมี่นำกัน จุดจวดเลยพี่น้อง นี่ เค้กให้เอมมี่ เกือบเกือบรุดขอบ <laughs> มา Happy Birthday เอ็มมี่น้ำกันพี่น้อง นี่ มาเด้อน้องจอยมากินเค้กวันเกิดเอ็มมี่เด้อปีกายนี่น้องจอยมากินเค้กเอ็มมี่นะปีนี้บ่ได้กินเด้อน้องจอย ต้องแอบขนาดนั้นเลย
Birthday to you.
ว้ายสไตล์คลิป
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
สุขสันต์วันเกิดเอมมี่
มีความสุขมากๆร่ำร่ำรวยรวย
เออน่ารักมากเลย
ไม่มีอะไรนะนะ
ขอบคุณมากค่ะ
Happy birthday พี่ปองถ่ายรูปไหมนะ
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนแล้วค่อยเป่า
โอ้โหดู background พี่ปองมีขนมมีอะไรเต็มเลยอ่ะ ขอให้มีความสุขมาก ตั้งใจตั้งสติทำตัวใหม่ อันไหนไม่ดีก็ปล่อยมันไปพรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่
โอ้โห background สวยมากเลย
อืมสาธุ ลบ <laughs>
โอเค
ได้แล้วพี่น้องมา Happy birthday to you
โอ้โหแล้วแจ้งแบบเละมากเลย
สภาพเลิกงานพี่น้องเอ้ยไป ลักซื้อเค้กมาให้ หลานสาว
นั่นแหละเสือ
โอ้ยสภาพเบิ่งมาได้เด้ออย่าแกล้งเฮา ดีใจหลายไป
มามากินข้าวกัน
กินข้าวมาพี่น้องมา
เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือตำแตงกุ้งสดของเฮาเนาะ นี่คือเค้กของเอมมี่ เรียบร้อยแล้วอันนี้คือ ปลาหมึก <laughs> สูตรพิเศษ สภาพเลิกงานแล้วจังบอกว่าไม่อยากเอากล้อง ตอนนี้ เรียบร้อยแล้วเซอร์ไพรส์สำเร็จ <laughs>
จุดเทียนกับทันมาไวดีเว้ย
เรียกปุ๊บมาปั๊บเลยใช่ไหม
อืม
ไม่ก็ตกคุยเรื่องนี้แหละ
เรื่องอะไร
มามาพี่น้องสลอง
เรื่องน้ำ
หืม
อวยพรวันเกิดให้เอ็มมี่กันในเด้
เรื่องน้ำเจอ
โอเคคนอื่นก็รู้เหมือนกัน
อพี่น้อง ไปทุกคนลงมือ
อดทนไปก่อน
ลุย ลุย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  สุขสันต์วันเกิดนะเอ็มมี่
Thank you ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้รวยรวยเฮงเฮงมีปัญหาอะไรก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะ
รวยเลย
ทุกคนอวยพรวันเกิดให้เอ็มมี่หน่อย จ้ะ ไปแล้วพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เขามารับส้มเนาะ บายบายเอ็มมี่
บาย
บายแล้วจัง
บ๊ายบายสภาพทางกันเลิกงานพี่น้องเลยบ่อยากปากเลย
อุ้ยห้องเซนหกแขก ไปแล้วไปแล้วบายบายทุกคน